กลับมาเจอกับหนังสือที่จะเปลี่ยนนิสัยของเรานะคะ ชื่อหนังสือ Breaking the Habits of Being Yourself แปลเป็นไทยก็คือทลายนิสัยเก่า วิธีปล่อยวางความคิด และสร้างตัวตนใหม่ บทนี้นะคะจะเป็นส่วนที่1ที่ชื่อศาสตร์แห่งตัวตนของคุณ บทที่1เริ่มกันเลยนะคะ พลังงานควอนตัมในตัวคุณ นักฟิสิกส์ยุคก่อนต่างก็เชื่อกันว่าโลกนั้นแบ่งเป็นสสารและพลังงาน ซึ่งแต่ละขั้วของคู่เหล่านี้ถือว่าแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง แต่มันไม่ใช่ เริ่มจากพวกเราโดยพื้นฐานแล้วมันหมายถึงความเป็นจริงจะถูกตีกรอบไว้แล้ว และผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผ่านการลงมือทำของพวกเขาเอง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตของพวกเขาเลย กระโดดข้ามมาในยุคปัจจุบัน ความเชื่อที่ว่านี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว นักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกเราล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสนามพลังงานขนาดมหึมาที่มองไม่เห็น ซึ่งทุกความจริงสามารถเกิดขึ้นได้ และตอบสนองต่อความคิดและความรู้สึกของเราเอง เช่นเดียวกับที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ซึ่งต่างก็กำลังสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับสสาร พวกเราเองก็กระตือรือร้นที่จะทำสิ่งเดียวกันนี้ในชีวิตของเราเอง พวกเราอาจเคยถามตัวเองว่าเราเป็นใคร แล้วสามารถใช้จิตสร้างความจริงได้หรือไม่ ถ้าใช่ นั่นเป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และใช้เพื่อเปลี่ยนตัวเอง เป็นคนที่เราอยากเป็น และสร้างชีวิตที่เราต้องการได้หรือไม่ มาเผชิญหน้ากับสิ่งนี้กัน พวกเราทุกคนก็ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมเหมือนเช่นใครๆ ไม่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง กับตัวตนทางกายภาพ ทางอารมณ์ หรือทางจิตวิญญาณก็ตาม เราทุกคนล้วนปรารถนาสิ่งเดียวกัน นั่นคือต้องการใช้ชีวิตในอุดมคติตามที่เราคิด และเชื่อว่าตัวเองสามารถเป็นได้ เมื่อเรายืนหน้ากระจกและจ้องมองในมือแสนรักของตัวเอง เราไม่เพียงแค่เห็นภาพที่ขุ่นมัวเล็กน้อย ที่สะท้อนอยู่ในกระจกเท่านั้น นอกจากนี้เรายังเห็นตัวเราในแบบที่ผอมลง ฟิตขึ้น หรือแบบที่อ้วนและจ้ำม่ำขึ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับอารมณ์ในวันนั้น แล้วอะไรคือตัวตนจริงๆของเราล่ะ เมื่อเรานอนอยู่บนเตียงในตอนกลางคืน เพื่อทบทวนวันคืนและความเพียรพยายามของตนที่จะเป็นคนที่ใจกว้างขึ้นและก้าวร้าวน้อยลง เราไม่เพียงเห็นพ่อแม่ที่ตำหนิลูกของตน เพียงเพราะเด็กเหล่านั้นล้มเหลว ที่จะทำตามคำร้องขอ อย่างทำตัวให้เงียบๆและว่องไวขึ้นเท่านั้น เรานึกภาพว่าตัวเองเป็นเทวทูตซึ่งมีความอดทนอดกลั้นถูกแขวนอยู่บนมุมมองระหว่างเหยื่อผู้ไร้เดียงสาบนแท่นบูชาหรือยักษ์ร้ายซึ่งทำลายความเชื่อมั่นของเด็ก แล้วมุมมองใดเป็นภาพลักษณ์ที่แท้จริงกันแน่คำตอบคือมุมมองทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องจริงไม่ใช่แค่มันจะสุดโต่งมากเท่านั้นแต่เป็นมุมมองในภาพรวมอันไร้ที่สิ้นสุดตั้งแต่แง่บวกไปถึงแง่ลบ แล้วมัน เกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่าเพราะเหตุใดตัวตนในเวอร์ชั่นเหล่านั้นจึงไม่ได้ต่างกันมากหรือน้อยไปกว่ากันเลยผมต้องทลายความเข้าใจที่ล้าหลังเกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของความเป็นจริงและแทนที่มันด้วยสิ่งใหม่ ดูเหมือนจะเป็นงานที่ยากและในแง่มันก็เป็นเช่นนั้นแต่ผมก็รู้เช่นนั้นว่าเหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุด ที่ทำให้คุณสนใจหนังสือเล่มนี้ก็คือความพยายาม ในอดีตของคุณที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างถาวรไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านร่างกายอารมณ์จิตวิญญาณนั้น กลับไป ไม่ถึงอุดมคติในแบบที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้และสาเหตุที่ความพยายามเหล่านั้นล้มเหลวก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อของคุณที่ว่าทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่มากกว่าที่ควรจะเป็นรวมถึงการขาดความตั้งใจเวลาความกล้าหาญหรือจินตนาการในการเปลี่ยนแปลงเราเองต้องมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับตนเองและโลกอยู่เสมอเพื่อที่เราจะได้เปิดรับองค์ความรู้และประสบการณ์แบบใหม่ นั่นก็คือสิ่งที่คุณได้รับเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้ ความผิดพลาดในอดีตของคุณนั้นสามารถสืบย้อนไปถึงรากเหง้าของการมองข้ามปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือคุณไม่ได้ผูกมัด ว่าจะใช้ชีวิตตามความคิดที่แท้จริงของตัวเองซึ่งจะส่งผล ตามมาอย่างมากจนทำให้เกิดความเป็นจริงความจริงก็คือพวกเราทุกคนต่างก็ได้รับพรที่ว่านี้ เราทุกคนสามารถ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความพยายามหรือความสร้างสรรค์ของตัวเอง เราไม่ต้องทนกับความจริงในปัจจุบันที่เผชิญอยู่ เราต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ เราทุกคนต่างก็มีความสามารถที่ว่านั้นเพราะไม่ว่ามันจะดีขึ้นหรือเลวร้ายแค่ไหนความคิดของเรานั้นก็ล้วนมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราทั้งนั้น ผมมั่นใจว่าคุณคงเคยได้ยินมันมาก่อนและผมก็สงสัยว่าผู้คนส่วนใหญ่เชื่อในคำพูดนี้ไปถึงระดับสัญชาตญาณหรือไม่หากเราโอบรับเอาแนวคิดที่ว่า ความคิดนั้นสร้างผลกระทบที่จับต้องได้อย่างแท้จริงต่อชีวิตของเรา ฉะนั้นทำไมเราจึงไม่มุ่งมั่นมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ความคิดหนึ่งหลุดลอยไปโดยที่เรายังไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ว่านั้นเลย และไม่มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เราต้องการ แทนที่จะเอาเวลาหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเองอย่างนั้นหรือ ลองคิดดูสิ ถ้าคุณตระหนักว่าหลักการนี้เป็นจริง คุณเคยพลาดช่วงใดช่วงหนึ่งในการสร้างโชคชะตาที่คุณต้องการอย่างจงใจหรือไม่ หากความต้องการเปลี่ยนชีวิต ให้เปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงซะก่อน ผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับวิธีการทำงานของโลก เพื่อให้โน้มน้าวให้คุณเชื่อว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณเคยรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจว่าสิ่งที่คุณคิดและเชื่อนั้นมีผลอย่างลึกซึ้งต่อโลกของคุณได้ยังไง จนกว่าคุณจะก้าวข้ามวิธีที่คุณมองความเป็นจริงในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงใดในชีวิตของคุณจะเป็นไปตามยถากรรมและเกิดเพียงชั่วครู่เสมอ คุณต้องยกเครื่องความคิดเกี่ยวกับเหตุผลที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้น เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนอย่างที่ต้องการ เพื่อทำแบบนั้น คุณต้องเปิดรับการตีความแบบใหม่ว่าอะไรคือความเป็นจริง และอะไรคือข้อเท็จจริง เพื่อช่วยคุณเปลี่ยนไปสู่โหมดความคิดนี้ และเริ่มสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ผมต้องเริ่มด้วยความรู้เกี่ยวกับจักรวาลวิทยา การศึกษาโครงสร้างและพลวัตของจักรวาลในแบบคร่าวๆซะก่อน แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป เราแค่จะอ่านผ่านๆธรรมชาติแห่งความเป็นจริงขั้นพื้นฐาน และดูว่ามุมมองบางอย่างของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้พัฒนาไปสู่ความเข้าใจต่อโลกปัจจุบันของเราได้ยังไง ทั้งหมดนี้เป็นการอธิบายเท่าที่จำเป็นแบบกระชับและเรียบง่ายว่าเป็นไปได้ อย่างไรที่ความคิดของคุณจะกำหนดโชคชะตาของคุณ เนื้อหาในบทนี้อาจทดสอบความตั้งใจของคุณ ที่จะละทิ้งแนวคิดที่ถูกโปรแกรมไว้ในตัวคุณ เป็นเวลาหลายปีแล้ว ทั้งในระดับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เมื่อคุณได้เรียนรู้แนวคิดใหม่เกี่ยวกับแรงพื้นฐานในธรรมชาติ และองค์ประกอบที่หล่อหลอมกับความเป็นจริงแล้ว แนวคิดนี้จะไม่ประสานกับความรู้แบบเก่า ที่เป็นแบบเส้นตรงและควบคุมโลกในทุกวันนี้ จงเตรียมใจให้พร้อมที่จะสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จากรากฐานต่อสิ่งที่คุณเคยเข้าใจ ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อคุณเริ่มยอมรับมุมมองใหม่นี้ การเสริมสร้างตัวตนในฐานะมนุษย์ของคุณจะเปลี่ยนไป คุณหวังว่า คุณจะเปลี่ยนไปอีกคนเมื่อคุณได้เริ่มเรียนรู้สิ่งนี้ เห็นได้ชัดว่าผมกำลังท้าทายคุณ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ตัวผมเองนั้นค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และผมเองก็ต้องละทิ้งสิ่งที่เคยคิดว่ามันคือความเป็นจริง และกระโจนเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จักเช่นกัน เพื่อให้ความเข้าใจเกี่ยวกับ วิธีแนวคิดใหม่เกี่ยวกับธรรมชาติของโลกได้ง่ายขึ้น เราต้องมาพิจารณากันว่า โลกทัศน์ ของเราถูกหล่อหลอมขึ้นมาอย่างไรจากความเชื่อในยุคแรกที่ว่าจิตและสสารเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด